เอาละครับ วันนี้ก็มาพบกับ Nissan Almera นะฮะ มีอาการเครื่องสะดุดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทเครื่องแล้วฟังเสียงดูกันเลยว่ามันสะดุดประมาณไหน นี่นะครับ ก็เป็น Almera ตัวแรกนะครับ เครื่อง3สูบนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดู นี่นะฮะ เดี๋ยวไปลองฟังเสียงท่อไอเสียดู ได้ยินไหมครับ มาเป็นลูกๆ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เครื่องสะดุดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่อง เมื่อกี้เครื่องมันวอร์มนะ มันเลยแรง เนี่ยสั่นมาก ก็เดี๋ยวผมจะลองไล่ดูที่คอยก่อนนะครับ คอย ไปกัน คอยจุดระเบิดฮะ สองตัวนี้จะเช็คง่ายหน่อยนะครับ แต่อีกตัวหนึ่ง จะอยู่ด้านในก็คือสูบหนึ่ง จะโดนท่อดีทับไว้ อันนี้จะยากแล้วต้องรื้อท่อดี ก็เดี๋ยวเริ่มจากดูตัวคอยก่อน ถ้า คอยจุดระเบิด ไม่มีปัญหาก็อาจจะเป็นที่หัวฉีดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเริ่มรื้อดูก่อน นี่นะครับ ก็ รื้อมาแล้วท่อดี รื้อมาเพื่อจะเช็คนี่นะครับ สูบหนึ่ง ก็รื้อยากมาก รุ่นนี้ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการตรวจเช็คหัวเทียนนะครับ อันนี้นะฮะ ผมถอดสูบหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว ผมว่าผมเจอสาเหตุแล้ว นี่สูบหนึ่งนะครับหัวเทียนสูบหนึ่ง เดี๋ยวให้ผมโฟกัสกัน เขี้ยวห่างมากครับห่างจริง เขี้ยวอย่างนี้ คอยแยกอะไรยังไงก็จุดยังไงผมว่าจังหวะมันก็ผิดนะฮะแล้วก็ ผมว่าสาเหตุที่เครื่องสะดุดน่าจะมาจากจุดนี้นะครับ สูบสอง นี่ ถอดออกมาแล้ว เป็นแบบนี้เลย จุกเลย ผมก็ไม่รู้มันไปจุดระเบิดอะไรยังไงนะ เฮ้ยโฟกัสหน่อย นี่แหละ ไม่น่าพลาดนะเดี๋ยวขอลองถอดสูบสามอีกเที่ยวนะครับ นี่นะครับสภาพหัวเทียนที่ออกมา สูบหนึ่งสูบสองสูบสามนะครับ ก็น่าจะเกิดจากหัวเทียนเนี่ยแหละ สภาพนี้เลย ไส้จุกเข้าไปเลย เอาละครับไหนๆถอดแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาหัวฉีดชุดนี้ไปล้างเลยนะฮะเทสล้างโอเวอร์ฮอลใหม่ เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้เอาหัวฉีดออกไป ทำการเทสล้างเรียบร้อยมาดูกันนี่นะครับ เป็นหัวฉีดเดิมนะฮะแต่ซ่อมใหม่หมดนะครับ ล้างอัลตราโซนิกแล้วก็ test การฉีดนะครับแล้วก็ ซื้อหัวเทียนชุดนี้ผมเบิกศูนย์เลยนะฮะมั่นใจที่สุดว่าแท้แน่ ก็อันนี้ชุดเก่านะครับเดี๋ยวซูมให้ดูหน่อย ดูแต่ละหัวครับ ออกมาทรงนี้เลยนะ อย่างที่ทำให้ดูตอนแรกอันนี้ ของใหม่นะฮะเบิกศูนย์ หัวก็จะคมๆ อย่างนี้เลย ก็ถ้าสังเกตให้ดีๆนะฮะ ตัวสกรีนนะครับคำว่าเดนโซจะไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึง เห็นไหมครับ ดูห่างๆกัน เอาคู่นี้ออก เราก็จะดูแค่คู่นี้เลยนะ ซูมอีกที เห็นไหมครับ แท้ อันนี้แท้หรือเปล่าไม่รู้แต่สกรีนอะ สู้กันไม่ได้เลยผมพลิกให้ดูนิดนึง เห็นไหม ไม่ได้เป็นที่แสงนะ มันเป็นที่ตัวมันเลย มันสกรีนไม่แน่นนะครับ ก็โอเคนะฮะ เรื่องอุปกรณ์ก็ตามนั้นนะครับ ก็เบิกศูนย์มามั่นใจกว่า แต่ราคาแพงมาก ราคาพอๆกับหัวเทียนรถซิ่งเลยนะ อันนี้ของเดิมติดรถนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะจัดการใส่หัวเทียน ใส่หัวฉีด แล้วก็เดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องดู เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการประกอบหัวฉีดกับใส่หัวเทียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูคร่าวๆก่อน นี่นะครับ หัวเทียนหัวฉีดเรียบร้อยนะฮะ ก็เหลือประกอบคานหน้าเครื่องอีกหน่อย เดี๋ยวลองติดเครื่องดูกันก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปลองติดเครื่องดู เดี๋ยวปลดกันขโมยหน่อย สตาร์ทติดง่ายครับ เดี๋ยวลองเร่งดูหน่อยนะ ไปดูอาการเครื่องกันหน่อย เครื่องเดินนิ่มเลยครับ เดี๋ยวไปดูอีกอย่างหนึ่งก็ไปฟังเสียงท่อไอเสียกัน เช้าที่เราฟังก็จะดังปึบๆนะ เดี๋ยวรอบนี้เนียนละ ไม่มีเสียงปึ๊ดออกมาแล้ว เนียนเลย ก็เป็นเสียงประมาณ3สูบนะ เสียง3สูบก็จะเสียงประมาณนี้ แต่ถ้ามันจุดระเบิดไม่ถูกต้องก็จะคล้ายๆเครื่อง4สูบนะ จะปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดออกมา โอเค ผมคิดว่าน่าจะจบนะ ไม่น่าจะมีอะไรก็ เดี๋ยวผมประกอบคานหน้าเครื่องแล้วก็ ทำหน้านะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาออกไปลองวิ่งนิดหน่อย เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองขับกันดูสักรอบ2รอบนะ โอเค เริ่มได้ อัตราเร่งดีครับ เครื่องเนียนเลย เร่ง 90 สบายๆเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวกลับรถละอีกรอบหนึ่ง โอเค ไปได้ นี่ยกแล้วนะครับ ข้างหน้าติดรถแล้ว อัตราเร่งดีเลยครับ เร่งติดเท้าเลย เครื่อง 1,200 3 สูบ ล้างหัวฉีดไปด้วย เปลี่ยนหัวเทียนแท้ศูนย์ วิ่งดี ก็ประมาณนี้นะครับ